ส่วนหนึ่งที่เราเห็นก็คือ ความตั้งใจของพวกเธอเนี่ยมีความตั้งใจมาก อันนี้เราก็เห็นความตั้งใจของพวกเธอนะ ตั้งใจที่จะมานำสิ่งที่เป็นของเขาเรียกว่าเป็นที่ระลึกบ้างเป็นที่ตอบแทนความดีกันบ้างเป็นที่น้อมใจเพื่อจะทำการสักการะบูชาบ้าง ทุกอย่างในไม่ว่าจะเป็นของอะไรมันมีค่าหมด เพราะ คุณค่าทางใจเนี่ย มันไปหาที่ไหนมันหายาก มันไม่ได้ว่าเราจะได้เห็นคุณค่าทางใจของคน ทั่วๆไปได้ง่ายหรอกนะ ความดีของเธอก็ต้องได้ผล มันไม่ไปไหนหรอก บุญถึงเราจะเห็นว่ามันเรื่องปกติที่เราได้ทำ ทุกครั้งที่เราได้มาทุกสัปดาห์เราก็ทำแบบนี้แหละ ทำวัดกันปฏิบัติกันฟังเทศน์กันเจริญสมณธรรม กันบ้างแล้วก็ยังได้ร่วมกันทำในส่วนที่เป็น งานสาธารณประโยชน์ด้วยกันบ้าง มันก็อยู่ในการที่เธอรักให้ทั้งทานตั้งใจรักษาศีลของตัวของเธอและยังตั้งใจที่จะสดับรับฟังสิ่งที่เป็น คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อให้เราได้คิดเป็น และพิจารณาเพื่อจะดับสิ่งที่เป็นความเศร้าหมองในใจของเราได้ดี สิ่งเหล่านี้มันเป็นอานิสงส์ที่ทุกวันยิ่งทำเธอก็ยิ่งเพิ่ม เพิ่มกำลังใจ เพิ่มสติปัญญาของเธอ เพิ่มการระงับสิ่งที่เป็นความคิดไม่ดีของเธอ แล้วก็ยังเพิ่มทางที่เธอจะไปต่อไปข้างหน้าเนี่ยทำให้เธอเดินได้ง่ายขึ้น มันไม่เดินลำบาก กว่าเราจะได้เดินทางตรงตามที่พระพุทธเจ้าสอน เราก็มีความชั่วของเราอย่างหนาแน่น คนที่มีมานะมากก็มักจะทะนงตนเองสูง เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองคิดสิ่งที่ตัวเองพูดสิ่งที่ตัวเองกระทำ เพราะคิดว่าเราได้สำรวมดีแล้วเราได้ระมัดระวังดีแล้ว เราจึงทำสิ่งนั้นและทำสิ่งนี้จะเป็นของถูกของควร เราก็จะทะนงตนของเราไว้อย่างนั้น พอเราทะนงตนอย่างนี้มากเข้าเราก็จะรับฟังคนอื่นเขายาก ใครก็ตักเตือนเราเราก็จะปฏิเสธตั้งแต่แรกแล้ว ที่จะไม่ยอมรับฟัง ใครเขาแนะนำอะไรในสิ่งที่ไม่มันไม่ตรงกับสิ่งที่เรารู้มาเราก็จะไม่อยากที่จะที่จะคิดตามเขา ปล่อยให้เขาพูดอยู่คนเดียว อย่างเงี้ยความมีมานะมันเป็นของหยาบ มันมันเหมือนตัวกั้นความดีของเราอย่างแรงสำหรับคนที่ คิดว่าเราเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะ นั้นเธอทุกคนก็ไม่น้อยหรอกที่มีลักษณะอย่างที่พูดให้ฟัง นั้นการทำลายมานะของเราลงไปให้มันน้อยลงไปเนี่ยนอกจากเราต้องยอมที่จะฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า เราคงละมานะที่เรามีลงไปนั้นยาก เพราะเราไม่เห็นความจริง เราทำเพราะเราไม่เห็นความจริงอะไร เราเห็นว่าสิ่งนี้มันถูก สิ่งนี้มันมันเหมาะสมสิ่งนี้มันควรแล้วเราก็เลยทำตามแบบตามแผนที่ ตามที่เราเห็นว่าทำอย่างนี้มันดี ทำอย่างนี้มันถูกมันควร แต่เอาเข้าจริงๆเข้ามันไม่ได้ถูกมันไม่ได้ควรทั้งหมดเลย สิ่งที่ถูกที่ควรจริงๆคือการที่เราได้ จิตมันได้เห็นสัจธรรมความเป็นจริงอย่างถ่องแท้แล้วเนี่ยมันจะเหลือความความที่เหมาะควรดีแล้วที่จะแสดงอะไรออกมา แม้มีมานะก็เหมือนกับไม่มีมานะ มีโกรธก็เหมือนไม่มีโกรธมีโลภก็เหมือนไม่มีโลภมีหลงก็เหมือนไม่มีหลง มันจะเป็นอย่างนั้น เพราะอะไรที่เป็นเรื่องถูกเราก็ทำตามนั้น อะไรที่เป็นเรื่องควรเราก็ทำตามนี้ เราก็หลงสิ่งที่เราถูกเราควรอย่างนี้เป็นเป็นความดีของเราไง มีมานะไหมล่ะอ้าวมี พอมีนี้ขึ้นมามันจะรู้ได้ไงว่ามานะของเรากำลังสร้างความทุกข์ให้กับเราตรงที่มันมีคนทำที่ไม่ถูกไม่ควร แต่จะขยันทำความดีจะขยันทำสมาธิมรรคผลก็ไม่เกิด เพราะมันจะเกิดได้ไงเธอขาดและพรหมวิหารสี่ มีอย่างเดียวคือเพ่งโทษ โจทย์สิ่งที่เขาไม่ดีอยู่ตลอดเวลาในใจของเราเมื่อเราได้เห็นก็ดี หรือเราเห็นเขาแล้วเราก็ยังกลับมานั่งติ ให้คนอื่นเขาฟังด้วยว่านี่เห็นไหมล่ะนั่นเห็นไหมล่ะ อย่างนี้เป็นต้น เขาเรียกว่ายึดตัวตนเราเกินไป ยึดสิ่งที่เราทำว่าสิ่งนี้มันควรมันดีเกินไป ไม่มีอะไรดีจริงหรอกนะ สิ่งที่ดีจริงๆก็คือว่าจิตของเราเห็นสัจธรรมความเป็นจริงต่างหากนะอันนั้นน่ะดีจริง ไม่ได้มีความ รู้ที่จะ เห็นใจตัวเองว่านี่เลวแล้วนะ เรานี่ตกอยู่ในห้วงของความชั่วแล้วนะมันมองไม่เห็น เพราะมันหลงไปว่า เราดี เมื่อไรที่เราเริ่มติตัวเองได้บ้างหรือเริ่มติตัวเองได้มากเท่าไหร่แสดงว่าพรหมวิหารสี่ของเรามันดีมากเท่านั้น บางคนมันเล็กๆน้อยๆก็ยังคิดว่าฉันไม่ดีอ่ะฉันไม่น่าคิดอย่างนั้น ฉันไม่น่าทำแบบนี้ฉันเลวจริงๆเลยอ่าแสดงว่าเขามีใจเมตตามากไหมล่ะมาก เขาจะมีจิตเมตตามากมีจิตกรุณามากเขาจึงสามารถ อ่านเจอสิ่งที่มันอยู่ในใจของเขาหลุดออกมาได้ความเย็นเนี่ยมันทำให้มันสงบ ความสงบมันไม่ได้หมายความว่ามันสงบเพราะมันกำลังภาวนาไม่ใช่นะแต่มันสงบจากความที่มันไม่โหดร้าย ไม่มีใจหยาบคาย มันสงบจากความไม่มีเมตตามันสงบจากอย่างสิ่งนี้ไปเสียเหลือไว้แต่ความมีเมตตาและกรุณาอย่างนี้เราจิตสงบ พอมันสงบใจอย่างนี้ขึ้นมามันก็เลยอ่านเห็นในสิ่งที่ปรากฏผุดขึ้นมาในใจของตัวเราเองว่านี่แกโง่นี่แกเริ่มเลวนี่แกกำลังคิดไม่ดี การที่จิตคิดชั่วผุดโผล่ขึ้นมาในใจของเราแล้วเรารู้เท่าทันในปัจจุบันอารมณ์เนี่ย มันเป็นบันไดขั้นแรกของการปฏิบัติเลย แต่ว่าไอ้สิ่งที่เป็นความชั่ว ที่ ห่วงแต่ความดีของตัวเองหลงในความดีของตัวเองว่าเราทำถูกทำดีแล้วเนี่ย มันน่ากลัวยิ่งกว่าการทำความชั่วเรื่องอื่นๆนะทุกคน เพราะไอ้หลงดีมันแก้ยากไหมล่ะ ยาก ใครเตือนก็ยาก เรียกว่าพรหมวิหารสี่เนี่ยอย่าคิดเป็นของเล็กน้อย แล้วพรหมวิหารสี่ไม่ได้มีเพียงแค่เธอเนี่ยให้ทาน มันยังมีพรหมวิหารสี่ในการรักษาศีล มันยังมีพรหมวิหารสี่ในการเจริญภาวนา แล้วก็ยังมีพรหมวิหารสี่ที่สำหรับใช้เพื่อระงับความชั่วในอารมณ์ที่กำลังจะสงบด้วยนะ เพราะมันละเอียดมากเหลือเกิน แต่เรื่องการภาวนาคือการรักษาใจของเราให้ดีเนี่ย ภาวนาคือว่าทำให้ใจของเราเนี่ยมันไม่เกิดความชั่วขึ้นมาในจิต จึงเรียกว่าภาวนา ถ้าความชั่วเกิดขึ้นมาในจิตเธอจะมีอารมณ์ผ่องใสได้ไหมล่ะเอาไม่ได้มันก็ไม่ได้เป็นผลจากการภาวนาใช่ไหมล่ะนั้น สิ่งที่มันอยู่ในใจของเราแล้วมันไม่เกิดความชั่วเลยแสดงว่าเธอกำลังอยู่ในอารมณ์ภาวนาอยู่ ถูกไหมล่ะ เพราะถ้ามีความชั่วอย่างใดอย่างหนึ่งในนิวรณ์ห้าประการเธอไม่ได้ภาวนาแล้ว เธอสนใจในรูป เธอตำหนิในรูป เธอพอใจในรูป เธอไม่ต้องการรูปเธอพอใจในเสียงเธอตำหนิในเสียงอย่างนี้เป็นต้นนะ ไม่ว่าเธอจะมีอารมณ์ไม่ชอบใจคนไม่ชอบใจสัตว์ไม่ชอบใจวัตถุธาตุทั้งหลายรู้แล้วมันมันเครื่องกั้นความดีของเธอทั้งนั้นเลย เธอจึงมีสมาธิได้ไหมล่ะ ไม่เกิด ตอนนั้นเธอไม่ได้ภาวนา แต่ปากในใจของเธอจะพุทโธพุทโธแต่ว่าเธอยังตาของเธอยังพอใจในรูป ยังสนใจในเสียง อย่างนี้ ผลของการภาวนาของเธอก็ยังไม่ถือว่าอยู่ในขั้นที่เธอมีพรหมวิหารสี่ในการภาวนา ละเรื่องที่มันเป็นเสี้ยนหนามของความ ดีของเธอไม่ได้ ฉันคุยอย่างเงี้ยตามทันไหมเนี่ย โอ้วิ่งเร็ววิ่งเร็ว